สวัสดีตอนเช้า พั้นช์ครับ เฮ้ย ไหนพี่พีท พี่พีท ยิ้มก่อน ยิ้ม โอเค ไหนพั้นช์ พั้นช์พูดสิ เอ๊ะ ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด ไหนพั้นช์ยิ้มหน่อย สวัสดีตอนเช้า เอ้ย จุยจุย อะจุยจุย ไหนพี่พีทล่ะ เอ้ย โอเค ตอนเช้าครับ พีทมาปลุกน้องเลยนะ น้องตื่นเองหรือน้องโอ๊ะปลุกเนี่ยฮะ น้องตื่นเองเนี่ย
ยายบอก
อะจุยจุย ไหน
ยายทำให้
ยายทำให้นะ เอ้ย ไหน พั้นช์ครับ พั้นช์จ๋า พั้นช์จ๋า วันนี้เงินเดือนหนูออกเหรอ เงินเดือนพีทก็ออก ใช่ไหมพีท เงินเดือนอุ๊ออกตัว นี่ พั้นช์ก็เงินเดือนออกวันนี้ เดือนเท่าไหร่นะครับ เดือน 600 ยิ้มหน่อย ยิ้มนะ ไหนนะ ไหนนะ อะจุยจุย ตาย อะตุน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  อะตุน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  อะยิ้ม อีอีเอง อะจุยจุยจุย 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 ดู ดูมันทำ ดูมันทำ ไอ้หูกาง ไหนหูใครกาง จุยจุย อะจุยจุย ตื่นเอ้ย ชงาบด้วยเลย อะ มัมมัมมัม มัม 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 นอนต่อ มัม มาไหม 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 มัม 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 มียำ มียำ ยำ มียำ เหมือนกันนะ เออ จะมา อะจุยจุย อะจุยจุย ยิ้ม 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 อะยิ้มก่อน อะยิ้ม อะยิ้ม ยิ้ม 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 ได้กี่โมงแล้ว โอ้ 7-8 โมงแล้ว โอเคครับ บายบาย พีท บายบายก่อน ทำไง ปิดกล้องครับ ทางนี้ ปิดกล้อง ปิดกล้องทางนี้ เอ้ย ไหน ปิดให้ถูกว่า ไหนกล้องอยู่ไหน
ตรงนี้
ไม่ใช่ กล้องตรงนี้ ข้างบนตรงนี้ เออ ปิด อืด